โอ้บาลู เจอบาลูแล้ว บาลูปลอดภัยดีไหม สบายดีไหม โอ้ย ทุกคนบาลูมาหลักรอผมหน้าถ้ำนะทุกคนนะ โอ้บาลู ทางลื่นมากเลย ทางลื่น แล้วผมก็เปียกหมดเลยเนี่ย ไปเข้าถ้ำกัน ผมมีขนมมาให้กินด้วยไป ฮะ อ๋อล่าสัตว์ อ๋อล่าสัตว์กับเพื่อน ทุกคนลาสูล่าสัตว์กับเพื่อนนะ สวัสดีครับบาลู โอ้ขวดใครเนี่ยของใครบาลู ไว้ใส่น้ำอ๋อบาลูมาจากนู้นไงจากกระต๊อบไง บาลูสบายดีนะ เป็นไงบ้างไม่เห็นหน้าบาลูเปิดหน้าได้ไหม ไม่เอา ทุกคนบาลูบอกว่าไม่เอาไม่อยากให้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเสียงลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมอยู่กับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้ผมขึ้นมาถ้ำคนป่า ที่เคยอาศัยอยู่มาก่อนตอนนี้ก็ยังอาศัยอยู่แต่ว่าจะไปอยู่ที่กระต๊อบผมมากกว่า ก็ ผมจะขึ้นมาเช็คแล้วขึ้นมาดูว่าบาลูและลาซูเป็นไงบ้าง และชนเผ่าคนอื่นเป็นไงบ้างที่อยู่ร่วมกันนะทุกคนนะเพราะว่า ผมได้ กับใหญ่เนี่ยได้ไปจัดการไอ้ กอลัม ซึ่งมันอะเหมือนกับจะสำนึกแล้วแหละว่าที่ทำมันไม่ดีแล้วก็ได้เห็นท่านฤาษีไปทำให้มันอะ เรียกว่าอะไรกลับตัวกลับใจว่า สิ่งที่มันทำอยู่อะเป็นสิ่งชั่วร้ายนะ อยากให้มันคิดให้ดีทำให้ดีอย่าทำแบบนั้นอีกโอเคทุกคน ผมก็จะขึ้นมาเช็ครอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะว่ามันอะเชื่อท่านฤาษีหรือเปล่าหรือมันได้ขึ้นมาที่นี่หรือเปล่า ถ้ามันยังขึ้นมาอีกผมก็ต้องจัดการมันจริงๆแต่ถ้าไม่มีแล้วแสดงว่ามันสำนึกแล้วคิดได้แล้วแล้วก็เหมือนจะ ทะเลาะกับตัวประหลาดด้วยเพราะว่าตัวประหลาดกล่อมหัวมันทุกคนนะปั้นหัวมันให้แบบ ให้ทำร้ายชาวบ้านหรือว่าคนที่เข้าไปหาสมบัติไม่รู้มันโกรธแค้นอะไรเราหรือเปล่าโอเคพี่ๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันบนถ้ำ ว่าบาลูจะอยู่หรือเปล่าไปลุยพี่ๆครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฝนตก อากาศค่อนข้างที่จะชื้นมากๆแล้วก็ยุงเยอะมากๆพี่ๆโชคดีที่ผมทายากันยุงมาแล้วแล้วก็ ฝนนะตกทั้งคืนทุกคนเมื่อคืนนะอากาศก็ดูดิ ชื้นแล้วก็แฉะมากๆเลยพี่ๆ แต่มันดีอย่างหนึ่งคือไม่ร้อนแล้วก็ ลมเย็น ข้อเสียคือยุงเยอะยุงเยอะมากๆทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันบนถ้ำแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศสวยๆให้พี่ดูด้วยนะครับผมไป ค่อนข้างที่จะรกมากๆพี่ๆผมต้อง แหวก เริ่มต้องแหวกแล้วเพราะว่า ไม่ได้สัญจรกัน มานาน แต่เห็นว่าน้องเสือก็มาเรื่อยๆทุกคนนะน้องเสือ ถูกทางบอกเนี่ยเหมือนจะ งงๆกับทางนะ น่าจะถูกแหละ <laughs> โอเค เนี่ยพี่ได้ยินเสียงฝนไหมฝนตกปอแปะปอแปะเรื่อยๆทุกคนนะ ตกทั้งวันเลยอะแล้วผมก็ กินยาดักไว้แล้ว นี่ผมต้อง ดูสุขภาพ บาลูลาซูด้วยว่าเป็นไงบ้างช่วงฝนตกเนี่ยกลัวเขาจะไม่สบายนะทุกคน ผมเป็นห่วงเขามากๆเลยแบบตั้งใจขึ้นมาดูแลเขาเพราะว่า กลัวจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับเขาทุกคนนะ อากาศชื้นมาก ไป วันนี้ก็มาเพียงคนเดียวทุกคนนะเพราะว่า ใหญ่ ติดงานนะใหญ่มาไม่ทันนะ มันอยากจะไม่ค่อยสบายด้วย ส่วนผมก็ มีเวลา ก็มา เราอดเป็นห่วงคนป่าไม่ได้ทุกคนนะ ที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมอยากขึ้นมาเช็คคือมันเป็นห่วงในใจว่ากลัวกอลัมจะขึ้นมาทำร้ายพวกคนป่าอีก ภาวนา ขอให้ กอลัมอย่าทำแบบนั้นอีกให้เขากลับตัวกลับใจให้ได้ นั่นคือถ้ำด้านบน ไป เจอกันบนถ้ำครับทุกคน ที่ ฝนตกหนักมากๆผมยังไม่ทันถึงถ้ำเลยทุกคนนะ ผมต้องหาวิธี ขึงไฟชีตก่อนพี่ๆเพราะว่าตอนเนี้ย ผมจะเปียกแน่ๆถ้าผมไม่หาที่ขึงไฟชีต ผมมีขนมมาฝากบาลูนะทุกคนนะ โอ้ย กล้องผมเปียกหมดแล้วพี่ๆ ฝนตกได้จังหวะมากเลย คือแบบง่ายๆกันนะพี่ เพราะว่า กันฝนไว้ก่อนจะไม่สบาย โอเคได้ประมาณนี้ทุกคน แค่ขับไปก่อนนะพี่ดีกว่าเปียกนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ ถึงไฟชีตเพื่อพักร่มก่อนนะทุกคนนะดีกว่าเปียกผมหนาวแน่ๆเพราะผมต้องเดินกลับอีกไกลมาก นะฝนหยุดแล้วก็เดินทางต่อนะพี่นะ เสียงนกร้องเพราะมากครับผม มาฝากบาลูนะ ขนม บาลูและลาซู เดี๋ยวถ้าฝนหยุดแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเดินทางกันต่อไหมพี่ ทาซ้ำทาซ้ำเอาไม่อยู่นะ ยุงเยอะมากพี่ เข้ามาตอมหูกันหัว ยุงมึงเนี่ย ยุงป่านะ โอเคพี่ อุ้ย พี่ได้ยินไหม มีเสียง จากบนถ้ำมาเนี่ย เหมือนกับว่าส่งสัญญาณว่าเขาเจอเราอยู่ บาลู ทุกคนบาลูบาลูบาลู เดี๋ยวผมเก็บของก่อนฝนหยุดพอดีเลย บาลูเขามองเห็นผมนะทุกคนนะเขามองเห็นผม ถึงไฟชี้แล้วเขาส่งสัญญาณมาว่าเขาอยู่ถ้ำเขามองเห็นผมอยู่แต่ผมคงไม่เห็นตัวเขาหรอกเพราะว่าเป็นที่มิดชิดมากเขาสามารถมองเห็นเราได้ทุกคนนะ โห จะมีช่องมองสำหรับคนป่านะให้มองเห็นคนที่เดินมาบริเวณถ้ำนะ บาลู ผมขึ้นไปนะ โอ้ยบาลูอยู่บาลูอยู่ เหมือนกับว่าเขาปลอดภัยดีนะทุกคนนะโอเคผมขออนุญาตเก็บไฟชี้เราจะรีบขึ้นไปหาบาลูทุกคนนะ โอเคทุกคนผมเก็บไฟชี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเดินทางขึ้นไปหาบาลูนะ ทุกคนตอนนี้ผมโล่งอกอะอย่างน้อยก็ ผมก็สบายใจ ขึ้นมาหนึ่งเรื่องคือบาลูสบายดีแล้วก็ปลอดภัยอยู่ ตอนนี้เขาอยู่บนถ้ำส่งสัญญาณหาผมว่า เขาอยู่นี่นะเขาแบบเห็นมองเห็นผมก็เลยส่งสัญญาณให้ผมเห็นได้รู้ โดยการส่งเสียงมา โอเคผมโล่งอกมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาปลอดภัยดี เดี๋ยว ไปหาบาลูที่ถ้ำกันทุกคนนะ ไม่รู้ว่าลาซูอยู่หรือเปล่ามีขนมมาฝากด้วย ไป โอ้เจอแล้วท้อเลยทุกคนนะแต่ก็ สู้ไหว เรา ตั้งใจมาแล้ว เราต้องทำให้ได้ ทางรกมาก บาลู โอเคทุกคน ใกล้ถึงแล้ว โอ้ ฝนตก ผมเปียกแฉะแล้วทุกคนนะ โอ้ดู แฉะทั้งตัวเลย พอน้ำค้างจากใบไม้นะ ว่าเราเดินผ่าน มันก็โดนตัวเรา ลื่นมาก โอ้สูงมาก ไป โอ้บาลู เจอบาลูแล้ว บาลูปลอดภัยดีไหม สบายดีไหม โอ้ ทุกคนบาลูมาหลักรอผมหน้าถ้ำนะทุกคนนะ โอ้บาลู ทางลื่นมากเลย ทางลื่น แล้วผมก็เปียกหมดเลยเนี่ย ไปเข้าถ้ำกัน ผมมีขนมมาให้กินด้วยไป ฮะ อ๋อจากกอลัมเหรอ โอเคทุกคน บาลูคงยังไม่รู้ว่า ผมกับยายไปจัดการกอลัม ไปดูกอลัมมากอลัมมันจะสำนึกนะ เดี๋ยวผมจะพูดให้บาลูฟังวันนี้เขาจะสบายใจ ไป บาลู เขาทำ ไปพี่ครับ เดี๋ยวผมจะพูดความจริงให้บาลูฟังว่า กอลัมมันจะสำนึกนะ เขาจะให้โล่งอก โอ้บาลูมาดักรอผมหน้าถ้ำเลย เขาดักรอกอลัมเนี่ยเพื่อกอลัมจะเข้ามาถ้ำนะ โอ้ เหนื่อย ไป เข้าไป ลาซูไปไหนลาซู อ๋อลาสัตว์ อ๋อลาสัตว์กับเพื่อน ทุกคนลาซูลาสัตว์กับเพื่อนนะ สวัสดีครับบาลู โอ้ยใครเนี่ยของใครบาลู หัวใส่น้ำอ๋อบาลูมาจากนู้นไงจากกระต๊อบไง บาลูสบายดีนะ เป็นไงบ้าง มีคนบอกอยากเห็นหน้าบาลูเปิดหน้าได้ไหม ไม่เอา ทุกคนบาลูบอกว่าไม่เอาไม่อยากให้เห็นหน้านะ ก็ขออภัยกับ PFC ท่านนี้ด้วยนะที่คอมเมนต์มาเขาอาจจะอยากปิดบังใบหน้าเขามากกว่า ไม่เป็นไรทุกคนเราได้คุยกับเขาได้อยู่กับเขาก็พอละ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาขนมให้บาลูกินนะเราจะนั่งพักผ่อนกันก่อนผมเหนื่อยมากๆเลย ค่ะผมอ่อนล้ามาก ลื่นถนนลื่นไปนั่งพักกับบาลูกัน พี่ครับ ผมขึ้นมา นั่งบนหิน จุดนี้เป็นจุดที่สวยมากๆพี่ดู ความสูงที่นี่มันทำให้รู้สึกว่าฮิวใจมากๆธรรมชาติ 100% บาลูนั่งอยู่ข้างล่างทุกคนนะ ผมขอนั่งพักก่อนทุกคน บาลูก็เฝ้าหน้าถ้ำเพราะว่ากลัว กอลัมจะมา เขาดูแลพื้นที่เขาดีมาก ส่วนลูกๆและเพื่อนๆของ กลุ่มชนเผ่าอื่นก็ไปล่าสัตว์กัน ยังไม่มาทุกคนนะ เดี๋ยวเราดูลาซูด้วยถ้ายังไม่กลับมาผมต้องกลับก่อนนะ อากาศดีมากพี่ๆดู มันมีผลอะไรบางอย่างออก ผลออกมาต้นอะไรไม่รู้ทุกคนออกผล เป็นเม็ดๆเนี่ยเป็นพวงๆเห็นปะ เยอะมากเลย นั่งพักแล้วก็จะไปนั่งกินขนมกับบาลูกันทุกคนนะ เหนื่อยมากๆแต่สู้เราตั้งใจมาแล้วต้องทำให้ได้ เห็นไหมเนี่ย ลูกอะไรไม่รู้อะออกผลเต็มต้นเลย สวยมากๆเลย ดูจุดที่ผมอยู่นะมันสูงมากๆแล้วมันก็สวยงามมาก ช่วงหน้าฝนนะสูงมากๆแต่ต้องระวังทุกคนนะมันลื่นมากๆนะตรงเนี้ยถ้าแบบ พลาดตกลงไปคือไม่รอดนะทุกคนนะ สูงมากๆแล้วก็ลื่นด้วย โอเคบาลู ไปจะไปกินขนมกัน ทุกคนจะไปกินขนมบาลูกันนะ ฮึบ มา เดี๋ยวผมนั่งกินขนมกับบาลูนะ เดี๋ยวเอาขนมไปให้ลาซูนะบาลู ลาซูกลับมาลาซูจะได้กิน มาทุกคนกินขนมกัน ผมเอาขนมมาฝากด้วยเดี๋ยวกินขนมกันนะ ขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะทุกคนนะ มา บาลูผมมี ขนมมาฝากด้วย ตรงนี้ฝนไม่โดนนะคนนะโดนแค่บริเวณนี้ตรงนี้จะล่มเลย ดูหันหน้าไปหากล้อง นะครับ นี่ ขนมอันนี้เขาเรียกว่าขนมเค้กรสส้มนะทุกคนนะนี่ แกะมาดูนะ อุ้ยน้ำส้มอ่ะมาดู ขนม เค้กรสส้ม มีวอยด้วย พอเพื่อลาซูไว้ทุกคนนะ มีอะไรบ้างไหมไม่เป็นไร เดี๋ยว ตรงนี้ไม่เลยหรอก อร่อยไหม อร่อยไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวใช่ใช่เปรี้ยว นี่ขนม ผมเอาเพื่อลาซูด้วยนะทุกคนเพราะว่า จะแบ่งกินของคนป้านะ เพื่อคนป่าคนอื่นๆด้วย ผมก็เอามาเท่าที่ผมเอามาไหวพี่เราก็ บางที เราก็ไม่สามารถทำตามคอมเมนต์พี่ๆทุกคนได้แต่ก็จะทยอยทำเรื่อยๆทุกคนนะ อ่ะกินมาดูกิน ที่เหลือไว้ให้ลาซูนะทุกคนนะ แล้วกินน้ำมาบาลู นี่มากๆทุกคนนะ คนป่าคนอื่นๆก็ไปล่าสัตว์กัน ส่วนบาลูก็จะเป็นคนอาสาเฝ้าถ้ำเพื่อกันพวก สิ่งไม่ดีพวกกอลัมหรือว่าตัว ประหลาดเข้ามาในถ้ำนะ ทุกคน บาลูก็กินขนมเรียบร้อยทุกคนครับว่าอร่อยอร่อยมากขอบคุณพี่ FC ท่านนี้มากเลยผมที่ส่งขนมมาให้กินนะ ที่เหลือเอาไปให้ลาซูนะ นี่ทุกคน ผมให้บาลูเอาไปให้ลาซูเพื่อจะให้ลาซูได้กินขนมอร่อยอร่อยแบบนี้ด้วย จะบอกว่าบาลูไม่ต้อง ตอนเนี้ย กอลัมอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไร มันสำนึกได้แล้วมัน เขาเรียกว่ามันไม่อยากทำแบบนี้แล้วมันโดนไอ้ตัวประหลาดกล่อมหัวจนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ปั่นประสาทจนแบบว่าเขวอะทุกคนนะ ทำให้กอลัมอะเข้าใจผิดทุกอย่าง คือตอนนี้กอลัมอะสำนึกแล้วบาลูไม่ต้องกลัวกอลัมไม่ขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าไปก็กลัวนะทุกคนนะกลัวแบบมันจะขึ้นมาอีก ก็ ขอภาวนาอยากให้กอลัมขึ้นมาอีกเพราะว่าคนป่าจะได้อยู่แบบปลอดภัยทุกคนนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะ เดินทางกลับละเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกหนักกว่าเดิมตอนนี้ฝนเริ่มหยุดละ แล้วก็บาลูดูแลลาซูดูแล
ลูกแต่
สุขภาพด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นมาเยี่ยมบ่อยๆเอาขนมขึ้นมาให้บ่อยๆแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กระต๊อบนะถ้าไปนะ กระต๊อบไปกระต๊อบนะวันเนี้ย
ก็จะไป
ไปโอเคโอเคบาลูจะไปกระต๊อบด้วยทุกคนนะที่ผมสร้างไว้ให้ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆทุกคนนะแต่จะบอกว่ากอลัมคงไม่น่าจะขึ้นมาแล้วน่าสำนึกแล้วกับสิ่งที่มันทำลงไปพอท่านฤาษี รอดูคลิปทุกคนนะรอดูคลิปไปเลยว่าท่านฤาษีจะทำอะไรกับกอลัมไว้ ต้องรอดูว่า มันจะสำนึกได้จริงๆหรือเปล่า ก็ภาวนาขอให้อย่าขึ้นมาอีก คนป่าจะได้ดูแบบโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับละฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผม เรื่อยๆทุกคนนะก็พี่แฝดพาไปเรื่อยก็ช่อง YouTube พี่แฝด V2 เพจ Facebook ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้กันพบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม